35,000 บาท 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 35,000 บาท
อะไรนะ 35,000 บาทคืออะไรคะใบ้หวยเหรอใบ้หวยเหรอ
เดี๋ยวชาวบ้านรู้
ไม่มีใครรู้หรอกค่ำๆมืดๆเนี่ย อ้าวมาดามมาทำอะไรอยู่ตรงนี้กลางค่ำกลางคืนเสียงหมาหอนเนี่ยไม่กลัวหรือไงล่ะ
35,000 บาท
ฮะอะไรนะขอชัดๆอีกทีสิ
35,000 บาท
โอ้ยเสียงเบามากเลยมาดาม
35,000 บาท
อะไร33อะไร33อะไรหมื่นหมื่น
35,000 บาท
35,000 บาทคืออะไร
35,000 บาท
คืออะไร 35,000 บาท
ที่ดินแปลงนี้ขาย 35,000 บาท
แปลงนี้หรือแปลงไหน
นี่ไงอยู่ตรงนี้ พูดเบา
ทำไมต้องเบาๆล่ะ
ๆกลัวชาวบ้านได้ยิน
โอ้ยเขาไม่ได้ยินหรอกกลางค่ำกลางคืนแล้วแอบมา
ไม่ได้ชาวบ้านกำลังมองอยู่
หรอแปลงนี้หรอ
แปลงนี้แปลงนี้
มีเอกสารไหมล่ะ
ไม่มีใครไม่ได้เอกสารมี
เอกสารอะไรก่อน
เป็นโฉนดคุดแดงเลย
คุดแดงจริงหรอ
โอ้ยจริงแน่นอน 100% พูดเบาๆเดี๋ยวชาวบ้านได้ยิน
เนื้อที่เท่าไหร่ล่ะถูกขนาดเนี้ย
พื้นที่ใหญ่มากเลยนะหน้ากว้าง มากๆเลย24 ตารางวา
24 ตารางวาหน้ากว้างมากๆเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
24 ตารางวาหน้ากว้าง5 เมตรกว่าเลยนะ
5 เมตรกว่าเลยนะแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
ที่นี่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกต้องพูดเบาๆเดี๋ยวชาวบ้านได้ยิน
จริงเหรอมาดาม 35,000
จริงไม่เชื่อมาดูสิมาดูใกล้ๆ
ไม่อำนะ ไม่อำจริงๆนะ
เรื่องจริงแน่นอน
ทำไมต้องกระซิบเบาๆด้วยเนี่ยกลัวใครได้ยิน
กลัวชาวบ้านได้ยินเดี๋ยวชาวบ้านมาซื้ออยากให้ FC ได้มากกว่า
งั้นเราต้
FC รออยู่
องเบาๆใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว FC ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไหนนะอย่าอำนะไหนไหนไหนงั้นก็พาดูเลยสิมันเป็นยังไง
ต้องพูดเบาๆค่ะทุกคนพูดเบาๆนะคะวันนี้เข้ามามืดๆจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอยากให้ FC ได้ค่ะทุกคนค่ะนี่ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ5 เมตรกว่าๆ6 เมตร แต่เป็นสามเหลี่ยมนะขายแค่ 35,000 เอง 35,000โฉนดคุดแดงรีบเข้ามาเลย นี่เลยค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตแบบนี้ด้วยอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านกลัวชาวบ้านได้ยิน นี่เห็นไหมแพลนกล้องให้ดูเลย เดินทางสะดวกสบายมากอยู่ใกล้เมือง ที่นี่คือตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะทุกคนค่ะ ที่ดินสวยมาก จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้เราเหมาะที่จะสร้างบ้านสิ่งปลูกสร้างที่พักอาศัยได้เลยนะ แปลงไม่ใหญ่มากแปลงเล็กๆ ราคาเพียงแค่ 35,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย รีบๆเข้ามาจองกันนะคะ มีเพียงแปลงเดียว ถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังได้ชม ได้ดูกันแบบจริง ๆ จังๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กลัวชาวบ้านตื่นกันค่ะทุกคน รีบมานะคะ รีบมาดูเลยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปแบบฉบับเต็มรายละเอียดเต็มให้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เข้ามากระซิบเบาๆก่อน กลัวชาวบ้านแตกตื่น กลัวชาวบ้านได้ยิน เลยต้องพูดเบาๆแบบนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ